คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของซีรีส์ชุดสัญญาค้ำประกัน นายไอจะมาเล่าให้ฟังเรื่องปัญหาการค้ำประกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องไปทำสัญญาค้ำประกันให้เพื่อน ซึ่งเพื่อนเป็นลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อรถกระบะแล้วเกิดผิดนัดธนาคารมายึดรถกลับคืนไป เลยเกิดเรื่องขึ้นแล้วผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไร คำเตือน คลิปวิดีโอชุดนี้นายไอต้องการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย ในชีวิตประจำวันของประชาชน โดยนำคำพิพากษาของศาลฎีกามายกเป็นตัวอย่าง ให้ตัวละครสมมุติเป็นตัวเดินเรื่องไปตามข้อเท็จจริงตามคำพิพากษา และผลที่เกิดขึ้น แล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่าย และคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้มีการเผยแพร่ ข้อเท็จจริงที่นำมาเผยแพร่ในคลิปวิดีโอชุดนี้ อาจแตกต่างไปจากข้อเท็จจริง ของแต่ละท่านของแต่ละกรณี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นายไอเป็นเพียงครูกฎหมาย ไม่ได้ประกอบอาชีพทนายความ จึงไม่อาจให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคดีความที่เพื่อนๆกำลังเผชิญอยู่ เพราะการปรึกษาคดีความแต่ละเรื่องนั้น เพื่อนๆซึ่งเป็นตัวความต้องเอาข้อเท็จจริง เกี่ยวกับคดีความของตัวเองทั้งหมด พร้อมกับเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องหรืออาจเกี่ยวข้อง ไปให้ผู้ให้คำปรึกษาตรวจสอบ และต้องให้ข้อมูลจริงๆไปทั้งหมด โดยไม่ปิดบังแม้แต่น้อย แต่ทนายความก็อาจเรียกเอาค่าวิชาชีพของเขาได้นะครับ หากมีปัญหาข้อกฎหมายและต้องการความช่วยเหลือทางคดี นายไอขอแนะนำว่าควรปรึกษาปัญหาทางคดีกับทนายความที่ เพื่อนๆรู้จักหรือขอคำแนะนำจากสภาทนายความ ในจังหวัดของเพื่อนๆ ซึ่งสภาทนายความจะจากทนายความอาสาประจำไว้ทุกศาล และนายไอขอแนะนำว่าสำนักงานอัยการสูงสุด ได้จัดให้มีพนักงานอัยการเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่แล้ว เรียกว่าพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย หรือเรียกสั้นๆว่าอัยการสคช ซึ่งเป็นสำนักงานอัยการประจำอยู่ในพื้นที่ ที่เป็นที่ตั้งของศาลจังหวัดทุกศาล เพื่อนๆสามารถปรึกษาได้ทุกที่ทุกสำนักงานทุกจังหวัด ที่เพื่อนๆสะดวกเลยครับ ไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องปรึกษาในท้องที่ ที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านแต่อย่างใด ในกทมก็มีเหมือนกันนะครับ ทุกสำนักงานที่เพื่อนๆสะดวก แต่หากสำนักงานอัยการที่เพื่อนๆไปขอคำปรึกษานั้น ไม่มีอัยการสคชพนักงานอัยการจะแนะนำการขอคำปรึกษาได้ครับ บริการของพนักงานอัยการเป็นการให้บริการฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่อัยการนะครับ และหากเพื่อนๆอยากให้นำเรื่องกฎหมายอื่น มาเล่าให้ฟังบ้างก็เขียนคำแนะนำไว้เลยครับ หรืออยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องอะไร ก็ได้เชิญเลยครับ ก่อนไปกัน โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย เปิด แฟ้ม เรื่องมีอยู่ว่า นายสมชายกับนายสมศักดิ์เป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็กพอโตขึ้น ก็แยกย้ายกันไปเรียนในสาขาที่ตัวเองชอบแต่ยังคบค้าไปมาหาสู่กันอยู่ และยังเป็นเพื่อนสนิทคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ต่อไป นายสมชายทำงานค้าขายมีหน้าที่การงานมั่นคง นายสมศักดิ์ประกอบธุรกิจส่วนตัว วันหนึ่งนายสมชายกับครอบครัวต้องการรถกระบะมาใช้ จึงปรึกษากัน และพากันตระเวนหาซื้อรถตามโชว์รูมต่างๆ และสนใจรถคันหนึ่ง นายสมชายไม่มีเงินพอที่จะซื้อรถที่ถูกใจด้วยเงินสด แต่มีความจำเป็นต้องใช้รถเซลล์สาวของโชว์รูม จึงแนะนำให้ทำสัญญาเช่าซื้อกับธนาคาร นายสมชายจึงไปขอความช่วยเหลือจากนายสมศักดิ์เพื่อนรัก นายสมศักดิ์ยอมทำสัญญาเป็นผู้ค้ำประกันให้นายสมชาย นายสมชายและครอบครัวก็มีความสุข นายสมศักดิ์ผู้ค้ำประกันก็มีความสุขเพราะได้ช่วยเหลือเพื่อน พอโรคโควิด สิบเก้า ระบาด กิจการต่างๆหยุดชะงักการค้าขายก็หยุดไปด้วย เมื่อการค้าขายน้อยลง นายสมชายกับเมียหันหน้าปรึกษาหารือกัน เบี้ยวเลยดีไหมพี่ เมียของนายสมชายถาม ไม่เอากลัวเขาฟ้องนายสมชายตอบ แล้วเอารถไปคืนเขาล่ะ เมียของนายสมชายถามบ้าง เสียได้เงินดาวนายสมชายท้วง ขายดาวเป็นไงเมียของนายสมชายเสนอ ไม่เอากลัวเขาไม่ส่งต่อนายสมชายว่า แล้วในที่สุด นายสมชายกับเมียก็ตัดสินใจได้ เป็นการตัดสินใจไปอีกอย่าง งั้นเราเบี้ยวก็แล้วกัน ขอย้ำนะครับ งั้นเราเบี้ยวก็แล้วกัน งวดที่หนึ่งผ่านไปนายสมชายเงียบ ไม่ส่ง ธนาคารเฉย งวดที่สองผ่านไปนายสมชายเงียบ ไม่ส่ง ธนาคารก็ยังเฉย งวดที่สามผ่านไปนายสมชายก็เงียบเหมือนเดิม ไม่ส่ง แต่คราวนี้ธนาคารเห็นว่านายสมชายผิดนัด ไม่ชำระค่าเช่าซื้อตั้งแต่งวดที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป เป็นเวลาเกินกว่าสามงวดติดต่อกันแล้ว ทั้งที่สัญญาเช่าซื้อกำหนดว่า หากนายสมชายไม่ชำระค่าเช่าซื้อแก่ธนาคารเป็นเวลาเกินกว่าสามงวดติดต่อกัน ธนาคารจึงใช้สิทธิยกเลิกสัญญาต่อนายสมชายผู้เช่าซื้อ หนังสือบอกกล่าวทวงถามให้นายสมชายชำระหนี้ค่าเช่าซื้อค้างชำระจำนวนสามงวดภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามของธนาคาร หากพ้นกำหนด สามสิบ วันแล้ว นายสมชายยังไม่ชำระหนี้อยู่อีก ธนาคารให้ถือว่า หนังสือบอกกล่าวทวงถามของธนาคารฉบับนั้นเป็นการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อของธนาคาร และธนาคารได้มีหนังสือแจ้งให้นายสมศักดิ์ผู้ค้ำประกันของนายสมชาย ให้รับผิดชอบรวมกับนายสมชายลูกหนี้ผู้ผิดนัดด้วย นายสมชายได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามแล้ว นายสมศักดิ์ผู้ค้ำประกันของนายสมชายก็ได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามของธนาคารด้วยเหมือนกัน ปรากฏว่าธนาคารผู้ให้เช่าซื้อไม่ได้รับการตอบสนองจากนายสมชาย หรือนายสมศักดิ์ ธนาคารจึงเดือดเนื้อร้อนใจ พนักงานของธนาคารก็เดือดร้อนไปด้วยจนต้องส่งพนักงานออกไปยึดรถยนต์ คันที่นายสมชายทำสัญญาเช่าซื้อกลับคืน จากนายสมชาย โดยนายสมชายก็ไม่ได้ว่าอะไร พนักงานธนาคารตรวจดูรถกระบะที่ส่งคืน เห็นว่าสภาพยังใช้ได้ดีไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนหรือบุบสลาย พนักงานธนาคารก็เลยให้นายสมชายลงลายมือชื่อ ในหนังสือส่งมอบรถกระบะคืน โดยให้นายสมชายทำบันทึกตกลงยอมรับว่า หากธนาคารนำรถกระบะที่เช่าซื้อออกขายทอดตลาดแล้ว ได้เงินไม่เพียงพอชำระหนี้ยังคงค้างตามสัญญาเช่าซื้อ นายสมชายตกลงจะชดใช้เงินเท่ากับจำนวนเงินส่วนที่ขาด เมื่อส่งรถกระบะคืนธนาคารไปแล้ว สองคนผัวเมียก็สบายใจ แต่แล้ว หลังจากนั้นสี่เดือน ความทุกข์ก็มาเยือนอีกครั้ง ธนาคารยื่นฟ้องนายสมชายเป็นคดีแพ่งต่อศาลให้ใช้เงินหลักแสนบาท โดยคำฟ้องกล่าวอ้างต่อศาลว่านายสมชายเป็นจำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้เช่าซื้อตกลงผ่อนชำระจำนวนหกสิบงวดงวดละเดือนทุกวันที่ห้าของเดือนจนกว่าจะชำระเสร็จ แต่นายสมชายจำเลยที่หนึ่งผิดนัดไม่ผ่อนชำระค่าเช่าซื้อ ตั้งแต่งวดที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเป็นเวลาเกินกว่าสามงวดติดต่อกัน จึงบอกกล่าวทวงถามให้ชำระหนี้และบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อกับนายสมชายจำเลยที่หนึ่ง แต่นายสมชายจำเลยที่หนึ่งไม่ยอมชำระ เมื่อธนาคารโจทก์ได้ไปติดตามเอารถกระบะคืนมาจากนายสมชายจำเลยที่หนึ่งได้ ในสภาพไม่เรียบร้อยเมื่อนำออกขายทอดตลาดได้ราคาถูกไปไม่พอกับราคาที่ควรจะได้ จึงขอให้ศาลบังคับให้นายสมชายจำเลยที่หนึ่งชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระ จ่ายค่าขาดราคาจำนวนหลักแสนคืนตามสัญญาเช่าซื้อกับค่าเสียหายตามสัญญาอีกด้วย นอกจากนี้ธนาคารยังฟ้องนายสมศักดิ์ในฐานะผู้ค้ำประกันเป็นจำเลยที่สองให้ร่วมรับผิดกับนายสมชายจำเลยที่หนึ่งตามสัญญาค้ำประกันด้วย คดีนี้นายสมชายจำเลยที่หนึ่งได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องแล้วขาดนัดยื่นคำให้การไม่สู้คดี ส่วนนายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องแล้วเหมือนกันแต่กัดฟันสู้คดี คดีนี้สู้กันถึงสามศาล ในที่สุดวันตัดสินชะตาก็มาถึง ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้คู่ความคือ ฝ่ายธนาคารกับนายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันฟัง ส่วนนายสมชายจำเลยที่หนึ่งไม่ไปฟังศาลชั้นต้นจึงอ่านคำพิพากษาลับหลังนายสมชายจำเลยที่หนึ่ง และกฎหมายถือว่าศาลได้อ่านคำพิพากษาให้นายสมชายจำเลยที่หนึ่งฟังแล้ว ศาลฎีกาตัดสินโดยย่อว่า การที่จำเลยที่หนึ่งไม่ชำระค่าเช่าซื้องวดที่ยี่สิบเอ็ดตามกำหนดจำเลยที่หนึ่งจึงตกเป็นผู้ผิดนัดโดยมิพักต้องเตือนเลยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยสี่ วรรคสอง คือวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หาใช่จะต้องให้จำเลยที่หนึ่งผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อสามงวดติดต่อกันแล้วจึงจะถือว่าผิดนัดซึ่งกรณีดังกล่าวเป็นเรื่องของการใช้สิทธิที่บอกเลิกสัญญาเท่านั้นเมื่อจำเลยที่สองได้รับหนังสือบอกกล่าวจากโจทก์ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นเวลาภายหลังจากพ้นกำหนด หกสิบ วันนับแต่วันที่จำเลยที่หนึ่งผิดนัดแล้วจำเลยที่สองผู้ค้ำประกันจึงหลุดพ้นจาก ความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดดังกล่าวตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่งและวรรคสองเมื่อค่าขาดราคาเป็นค่าเสียหายที่เกิดจากการขายรถยนต์ที่เช่าซื้อเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งพ้นกำหนด หกสิบ วันแล้ว จำเลยที่สองจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ คือนายสมชายจำเลยที่หนึ่งแพ้คดีต้องชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระจ่ายค่าขาดราคาจำนวนหลักแสนคืนตามสัญญาเช่าซื้อกับค่าเสียหายตามสัญญาอีกด้วย ส่วนนายสมศักดิ์จำเลยที่สองในฐานะผู้ค้ำประกันเป็นฝ่ายชนะคดี เหตุที่ธนาคารแพ้คดีเพราะผิดพลาดทางเทคนิคเอง ที่นี้ เราค่อยๆแยกแยะว่าศาลฎีกาตัดสินคดีนี้ว่าอย่างไร เราแยกแยะประเด็นได้เป็นข้อๆดังนี้ ข้อที่หนึ่งธนาคารกำหนดแบบหนังสือสัญญาเช่าซื้อไว้เป็นมาตรฐาน และนายสมชายจำเลยที่หนึ่งตกลงกับธนาคารโจทก์ว่าจะชำระค่าเช่าซื้อทุกวันที่ห้าของเดือน และภายหลังจากทำสัญญาทุกวันที่ห้าของทุกเดือนจนกว่าจะผ่อนชำระหมด ข้อที่สองหากนายสมชายจำเลยที่หนึ่งไม่ชำระค่าเช่าซื้อแก่ธนาคารโจทก์เป็นเวลาเกินกว่าสามงวดติดต่อกัน ธนาคารโจทก์จะใช้สิทธิยกเลิกสัญญาต่อนายสมชายจำเลยที่หนึ่งและเรียกค่าเสียหาย ข้อที่สามธนาคารให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองทำสัญญาเป็นผู้ค้ำประกันการปฏิบัติตามสัญญาของนายสมชายจำเลยที่หนึ่ง ด้วย ข้อที่สี่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนายสมชายจำเลยที่หนึ่งผู้เช่าซื้อขาดส่งค่างวดที่ยี่สิบเอ็ดประจำวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ธนาคารโจทก์ก็เฉยๆไม่มีหนังสือเตือนให้นายสมชายจำเลยที่หนึ่งทราบว่านายสมชายจำเลยที่หนึ่งได้ขาดส่งค่างวดที่ยี่สิบเอ็ดประจำเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแล้วนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารโจทก์ก็เฉยๆไม่มีหนังสือเตือน ให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองทราบว่านายสมชายจำเลยที่หนึ่งผู้เช่าซื้อลูกหนี้ของธนาคารที่นายสมศักดิ์จำเลยที่สองทำสัญญาค้ำประกันนั้นได้ขาดส่งค่างวดที่ยี่สิบเอ็ดประจำวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแล้วนะ ข้อที่ห้าต่อมาเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนายสมชายจำเลยที่หนึ่งผู้เช่าซื้อก็ยังผิดนัดขาดส่งค่างวดเป็นครั้งที่สองติดต่อกันเป็นงวดที่ยี่สิบสองประจำวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดซ้ำอีก ธนาคารโจทก์ก็เฉยๆไม่มีหนังสือเตือนให้นายสมชายจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ทราบว่าตัวเองได้ขาดส่งค่างวดที่ยี่สิบสองประจำวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นงวดที่สองติดต่อกันแล้วนะ แต่ที่น่าแปลกใจกว่าคือธนาคารโจทก์ก็ยังเฉยๆอยู่อีกไม่มีหนังสือเตือน ให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองทราบว่านายสมชายจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อของธนาคารที่นายสมศักดิ์จำเลยที่สองทำสัญญาค้ำประกันนั้นได้ขาดส่งค่างวดที่ยี่สิบสองประจำวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นเวลาสามสิบวันแล้วนะ ข้อที่หกต่อมาเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนายสมชายจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ผู้เช่าซื้อก็ยังเฉยๆไม่ส่งค่างวดที่ยี่สิบสามประจำวันที่ห้ามิถุนายนสองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งผิดนัดครบสามงวดติดต่อกันแล้ว ธนาคารโจทก์ก็ยังเฉยๆอยู่ไม่ได้มีหนังสือเตือน ให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองทราบว่านายสมชายจำเลยที่หนึ่งผู้เช่าซื้อของธนาคารที่นายสมศักดิ์จำเลยที่สองทำสัญญาค้ำประกันนั้นขาดส่งค่างวดที่ ยี่สิบสาม ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเวลาเกิน หกสิบ วันแล้วนะ เพื่อนๆอาจจะงงทำไมเกิน หกสิบ วันหลักไม่ใช่ หกสิบ วันตรงๆหรือไงก็มันตรงกับวันที่ห้าของเดือนนะมันต้องครบสองเดือนก็หกสิบวันสิ นายไอขออธิบายอย่างนี้นะครับ การนับวันเวลาตามกฎหมายแพ่งถ้ากำหนดนับเป็นปีหรือนับเป็นเดือนจะต้องนับวันวันตรงวัน แล้วมันเป็นอย่างไรล่ะ ยกตัวอย่างก็เป็นอย่างนี้นะครับ การนับระยะเวลาเป็นเดือนก็ให้นับวันที่ตรงกับวันที่ของเดือนถัดไป เช่นเริ่มนับกันวันที่สิบมกราคมเป็นวันแรกของการเริ่มต้นการนับหลักก็ระยะเวลาหนึ่งเดือนก็จะครบกำหนดเวลาหนึ่งเดือนในวันที่สิบกุมภาพันธ์ไง แต่ถ้าเป็นเวลาครบสองเดือนก็คือวันที่สิบมีนาคมหรือจะครบเดือนในทุกๆวันที่สิบของเดือนถัดๆไปนั่นเอง แต่ถ้าการนับเป็นปีหลักเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ครับเช่นเริ่มนับวันที่สิบมกราคมเป็นวันแรกเมื่อนับเป็นปีโดยนับแบบปีชนปีเป็นเวลาหนึ่งปีก็จะครบกำหนดหนึ่งปีในวันที่สิบมกราคมของปีถัดไป มีข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ ถ้าวันเริ่มต้นคือวันสิ้นเดือนวันครบกำหนดหนึ่งเดือนคือวันสิ้นเดือนของเดือนถัดไป แต่อย่าลืมนะครับวันสิ้นเดือนไม่ใช่มีแค่วันที่สามสิบของเดือนเสมอไปนะครับเพราะมีเดือนที่มีสามสิบวันก็มี สามสิบเอ็ดวันก็มี ยี่สิบแปดวันก็ยังมีโดยเฉพาะในปีอธิกสุรทินเรียกยากจัง คือในทุกรอบสี่ปีเดือนกุมภาพันธ์จะมีจำนวนยี่สิบเก้าวันซึ่งเป็นวันพิเศษ ทีนี้ลองมานับกันดูนะครับถ้าการนับวันเริ่มต้นการนับเป็นเดือนคือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมวันสิ้นเดือนจะครบกำหนดหนึ่งเดือนในเดือนถัดไปก็คือวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ในวงเล็บนะครับคือปีปกตินะครับ ครบกำหนดสิ้นเดือนของเดือนถัดไปคือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมและเดือนถัดไปคือวันที่สามสิบเมษายนยังไงล่ะครับ เรากลับมาเล่าเรื่องของเรากันต่อ ตามเรื่องนายสมชายจำเลยที่หนึ่งไม่ชำระค่าเช่าซื้องวดที่ยี่สิบเอ็ดประจำวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดซึ่งจะครบกำหนดสามสิบวันก็คือวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเพราะเดือนเมษายนมีสามสิบวันใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมีจำนวนวันถึงสามสิบเอ็ด วัน ดังนั้นวันที่นายสมชายจำเลยที่หนึ่งไม่ชำระค่าเช่าซื้องวดที่ยี่สิบสองประจำวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะครบกำหนดหกสิบวันคือวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดใช่ไหมครับเพราะนับเป็นวันไม่ได้นับเป็นเดือนซะหน่อย ซึ่งถ้าหากนับเป็นเดือนหลักก็จะครบกำหนดสองเดือนคือวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจริงไหมครับ กลับมาทบทวนเรื่องกันใหม่นะครับ ข้อที่หกต่อมาเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนายสมชายจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ผู้เช่าซื้อก็ยังเฉยๆไม่ส่งค่างวดที่ยี่สิบสามประจำวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งผิดนัดครบสามงวดติดต่อกันแล้ว ข้อที่ เจ็ด ธนาคารโจทก์ก็ยังเฉยๆอยู่ไม่ได้มีหนังสือเตือน ให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองทราบว่านายสมชายจำเลยที่หนึ่งผู้เช่าซื้อลูกหนี้ผิดนัดของธนาคารที่นายสมศักดิ์จำเลยที่สองทำสัญญาค้ำประกันนั้น ขาดส่งค่างวดที่ ยี่สิบสาม ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเวลาเกิน หกสิบ วันแล้วนะ ข้อที่ แปด จนเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นเวลาภายหลังจากพ้นกำหนด หกสิบ วันนับแต่วันที่นายสมชายจำเลยที่หนึ่งผิดนัดแล้ว นายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกัน จึงได้รับหนังสือบอกกล่าว ทวงถาม ให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันทราบว่านายสมชายจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ผู้เช่าซื้อได้ผิดนัดไม่ผ่อนส่งค่าเช่าซื้อเป็นเวลาสามงวดติดต่อกันแล้ว ขอให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันชำระหนี้แทน ข้อที่ เก้า ศาลฎีกาพิจารณาแล้ว เห็นว่าการที่นายสมชายจำเลยที่หนึ่งไม่ชำระค่าเช่าซื้องวดที่ ยี่สิบเอ็ด งวดประจำวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามกำหนด คือตามสัญญาเช่าซื้อนายสมชายจำเลยที่หนึ่งตกลงกับธนาคารโจทก์ว่าจะชำระค่าเช่าซื้อทุกวันที่ ห้า ของเดือน และภายหลังจากทำสัญญาทุกวันที่ ห้า ของทุกเดือนจนกว่าจะผ่อนชำระหมด ดังนั้นนายสมชายจำเลยที่หนึ่งจึงตกเป็นผู้ผิดนัด โดยมิพักต้องเตือนเลยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สองร้อยสี่ วรรคสอง คือวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งงไหมครับทำไมถึงเป็นวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล่ะไม่ใช่วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรอกเหรอ คืออย่างนี้ครับตามสัญญาเช่าซื้อกำหนดว่า นายสมชายจำเลยที่หนึ่งตกลงกับธนาคารโจทก์ว่าจะชำระค่าเช่าซื้อทุกวันที่ ห้า ของเดือน แล้วงวดที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหมครับ ถ้าหากนายสมชายจำเลยที่หนึ่งได้ผ่อนชำระค่าเช่าซื้องวดที่ ยี่สิบเอ็ด คือภายในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นไม่ว่าในเวลาใดๆก็ตามก่อนเที่ยงคืนของวันนั้นสำหรับนายสมชายจำเลยที่หนึ่งหลักก็กฎหมายยังถือว่านายสมชายจำเลยที่หนึ่งยังไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดผิดสัญญา แต่เมื่อเวลาพ้นเที่ยงคืนเข้าสู่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แม้แต่วินาทีเดียว หลักก็กฎหมายก็จะถือว่านายสมชายจำเลยที่หนึ่งได้ตกเป็นผู้ผิดนัดผิดสัญญาในทันทีในวินาทีนั้น และเป็นการผิดนัดครั้งแรกด้วย แล้วทำไมศาลฎีกาจึงบอกว่าโดยมิพักต้องเตือนเลยล่ะ คำว่าจึงตกเป็นผู้ผิดนัดโดยมิพักต้องเตือนเลยเป็นภาษากฎหมายครับ คืออย่างนี้ก็เพราะนายสมชายจำเลยที่หนึ่งตกลงกับธนาคารโจทก์ว่าจะชำระค่าเช่าซื้อทุกวันที่ ห้า ของเดือน อันเป็นการกำหนดวันเวลาตามปฏิทินเป็นที่แน่นอน สัญญาต้องเป็นสัญญาใช่ไหมครับ เมื่อนายสมชายจำเลยที่หนึ่งไม่รักษาสัญญาก็ต้องตกเป็นผู้ผิดนัดผิดสัญญาในทันที ศาลฎีกาจึงบอกว่าดังนั้นนายสมชายจำเลยที่หนึ่งจึงตกเป็นผู้ผิดนัดโดยมิพักต้องเตือนเลยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยสี่ วรรคสองคือวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเอง ข้อที่สิบทีนี้ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่งและวรรคสอง ทำความเข้าใจภาษากฎหมายก่อน คำว่าที่ออกเสียงว่าวรรคอย่างเช่นวรรคหนึ่งวรรคสองหรือวรรคสามนั้น คำว่าวรรคหมายถึงย่อหน้าที่ ดังนั้นคำว่าวรรคหนึ่งหมายถึงย่อหน้าที่ หนึ่ง และคำว่าวรรคสองย่อมหมายถึงย่อหน้าที่ สอง แต่ถ้ากฎหมายมาตราใดมีเพียงย่อหน้าเดียวก็จะไม่ใช้คำว่าวรรคเรียกกันเลยครับ เอาล่ะกลับมาที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่งและวรรคสองของเรากันต่อ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่งบัญญัติว่า มาตรา หกร้อยแปดสิบหก เมื่อลูกหนี้ผิดนัดให้เจ้าหนี้มีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัดและไม่ว่ากรณีจะเป็นประการใดเจ้าหนี้จะเรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ก่อนที่หนังสือบอกกล่าวจะไปถึงผู้ค้ำประกันมิได้แต่ไม่ตัดสิทธิผู้ค้ำประกันที่จะชำระหนี้เมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระ แล้วทีนี้มาตรา หกร้อยแปดสิบหก วรรคที่สองได้บัญญัติว่า ในกรณีที่เจ้าหนี้มิได้มีหนังสือบอกกล่าวภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่งให้ผู้ค้ำประกันหลุดพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนตลอดจนค่าภาระติดพัน อันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้รายนั้นบรรดาที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่ง ฟังแล้วงงเลยใช่ไหมครับ นายไอจะปรับข้อเท็จจริงในเรื่องของเราเข้ากับข้อกฎหมายตามมาตรานี้นะครับ เริ่มต้นคำว่าเมื่อลูกหนี้ผิดนัดในที่นี้ก็หมายถึงเมื่อนายสมชายจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อของธนาคารผิดนัดคือวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำได้ไหมครับผิดนัดครั้งแรก และคำต่อไปคือคำว่าให้เจ้าหนี้มีหนังสือบอกกล่าว คำว่าให้ตามกฎหมายมาตรานี้คือบังคับเลยนะครับกฎหมายบังคับ ให้ธนาคารโจทก์ผู้เป็นเจ้าหนี้ต้องมีหนังสือบอกกล่าวทวงถามไปยังนายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัดในวงเล็บคือครั้งแรกย้ำครั้งแรกนะครับ คือเมื่อนายสมชายจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อของธนาคารผิดนัดปุ๊บกฎหมายบังคับ ให้ธนาคารโจทก์ผู้เป็นเจ้าหนี้ต้องออกหนังสือบอกกล่าวทวงถามให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันทราบภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่นายสมชายจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ผิดนัดปั๊บ จะเอ้อระเหลอยชายไม่ได้ และนายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันจะต้องได้รับภายใน หกสิบ วันด้วยนะครับคือถ้าได้รับหลังครบกำหนด หกสิบ วันหลักก็เป็นเรื่องเลยนะครับดังเช่นคำพิพากษาของศาลฎีกาเรื่องนี้ แล้วจำได้ไหมครับนายสมชายจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ผิดนัดครั้งแรกตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหมครับ ฉะนั้นครบกำหนด หกสิบ วันก็คือวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถูกต้องใช่ไหมครับ กฎหมายมาตรานี้วรรคแรกเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะเรื่องของเราเกี่ยวข้องเฉพาะในส่วนนี้ครับส่วนตอนท้ายของวรรคนี้จะเป็นเรื่องในคลิปอื่นๆต่อไป ทีนี้เรามาว่ากันที่วรรคสองกันต่อครับ กฎหมายมาตรา หกร้อยแปดสิบหก วรรคสองเราจะมาว่ากันทั้งวรรคเลยนะครับ เริ่มเลยคำว่าในกรณีที่เจ้าหนี้มิได้มีหนังสือบอกกล่าว ภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่ง เมื่อเราปรับข้อเท็จจริงเข้ากับข้อกฎหมายแล้วจะได้ความว่า ในกรณีที่ธนาคารโจทก์ผู้เป็นเจ้าหนี้ไม่ได้มีหนังสือบอกกล่าว ทวงถาม ให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันของนายสมชายจำเลยที่หนึ่งทราบว่านายสมชายจำเลยที่หนึ่งได้ผิดนัดแล้ว ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่งคือครบกำหนด หกสิบ วัน แล้วทีนี้ครบกำหนด หกสิบ วันก็คือวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหมครับ แต่ตามข้อเท็จจริงของเรื่องนายสมศักดิ์จำเลยที่สองได้รับหนังสือบอกกล่าว ทวงถามจากธนาคารโจทก์ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราไปกันช้าๆนะครับ แล้วที่นี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นมันหลังจากวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปอีกตั้ง เจ็ดสิบ วัน แน่ แน่ รวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วันเลยครับ ซึ่งเป็นเวลาภายหลังจากพ้นกำหนด หกสิบ วันนับแต่วันที่นายสมชายจำเลยที่หนึ่งผิดนัดครั้งแรกแล้ว ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เยอะเลย แล้วทีนี้ผลมันจะเป็นอย่างไรล่ะมันจะเป็นผลร้ายกับธนาคารนั่นสิครับ ผลมันก็คือนายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกัน จะไม่ต้องรับผิดต่อหนี้ของนายสมชายจำเลยที่หนึ่งที่เกิดขึ้นตามสัญญาเช่าซื้อในส่วนที่เป็น หนึ่ง ดอกเบี้ยตามสัญญาที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดเวลา หกสิบ วันที่ผิดนัดครั้งแรกคือ ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป สอง ค่าสินไหมทดแทนตามสัญญาที่นายสมชายจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ต้องรับผิดชอบอย่างเช่น ค่าขาดราคาเพราะยึดรถกลับมาแล้ว เอาออกขายได้ราคาน้อยไปเป็นต้นค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นทั้งหมด ภายหลังจากพ้นกำหนดเวลา หกสิบ วันที่ผิดนัดครั้งแรกคือตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป สาม ค่าภาระติดพันอันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้อันนี้เป็นภาษากฎหมายนะครับ หมายถึงค่าจ้าง ให้ทนายความมีหนังสือบอกกล่าวทวงถามค่าติดตามยึดรถคืน และอาจมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกมากมายแล้ว แต่เจ้าหนี้จะสรรหามาเรียกร้องเอาครับ แต่หนี้ทั้งหลายเหล่านี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดภายหลังจากพ้นกำหนดเวลา หกสิบ วันที่ผิดนัดครั้งแรกคือตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป ธนาคารโจทก์จะฟ้องร้องให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันรับผิดชอบไม่ได้ เพื่อนๆอาจจะสับสนเรื่องการนับวันเวลากันบ้างไม่มากก็น้อย ถ้ายังงงงงแล้วก็ลองย้อนกลับไปฟังกันใหม่นะครับ เรากลับมาเรื่องของเราอีกครั้ง ข้อที่ สิบ ตามที่ศาลฎีกาเห็นว่าการที่นายสมชายจำเลยที่หนึ่งไม่ชำระค่าเช่าซื้องวดที่ ยี่สิบเอ็ด ตามกำหนด นายสมชายจำเลยที่หนึ่งจึงตกเป็นผู้ผิดนัด โดยมิพักต้องเตือนเลย ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว ไม่ใช่ว่าจะต้องรอให้นายสมชายจำเลยที่หนึ่งผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อสามงวดติดต่อกันแล้ว จึงจะถือว่าผิดนัดตามที่ธนาคารโจทก์เข้าใจ ซึ่งกรณีการผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อสามงวดติดต่อกันแล้วนั้น เป็นเรื่องของการใช้สิทธิยกเลิกสัญญาเช่าซื้อเท่านั้น ไม่ใช่การบอกกล่าวทวงถามให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันทราบแต่อย่างใด ข้อที่ สิบเอ็ด เมื่อปรากฏว่านายสมศักดิ์จำเลยที่สองได้รับหนังสือบอกกล่าว จากธนาคารโจทก์ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นเวลาภายหลังจากพ้นกำหนด หกสิบ วันนับแต่วันที่นายสมชายจำเลยที่หนึ่งผิดนัดแล้ว จึงเป็นผลให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันหลุดพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดดังกล่าว ข้อที่ สิบสอง ศาลเห็นว่าในเมื่อค่าขาดราคาเป็นค่าเสียหายที่เกิดจากการขายรถยนต์ที่เช่าซื้อเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งพ้นกำหนด หกสิบ วันแล้วนับแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลจึงพิพากษาให้นายสมศักดิ์จำเลยที่สองไม่ต้องรับผิดต่อธนาคารโจทก์ในส่วนนี้ เหตุที่ธนาคารแพ้คดีเพราะผิดพลาดทางเทคนิคเองครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่านายสมศักดิ์จำเลยที่สองจะชนะคดีไปเสียทั้งหมดนะครับ คดีนี้ศาลพิพากษาให้นายสมชายจำเลยที่หนึ่งแพ้คดีต้องชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระจ่ายค่าขาดราคาจำนวนหลักแสนคืนตามสัญญาเช่าซื้อกับค่าเสียหายตามสัญญาอีกด้วย ส่วนนายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันชนะคดีในส่วนที่ธนาคารโจทก์ฟ้องเรียกค่าขาดราคาจำนวนหลักแสนคืนตามสัญญาเช่าซื้อกับค่าเสียหายตามสัญญาซึ่งเป็นหนี้ของนายสมชายจำเลยที่หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพ้นกำหนด หกสิบ วันแล้วนับแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ยังมีหนี้ค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระประจำงวดที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมดอกเบี้ยที่นายสมศักดิ์จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันยังต้องร่วมรับผิดด้วยเท่านั้น นอกนั้นไม่ต้องจ่าย หมายเหตุแล้วงวดที่ ยี่สิบสอง วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำไมไม่จ่ายล่ะ ก็เพราะวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ก็มันพ้นกำหนด หกสิบ วันไปแล้ว ใช่ไหมครับ อ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งหกหกทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมายเหตุ ตัวละครในเรื่องนี้เป็นตัวละครที่นายไอสมมุติขึ้นเองครับ และเป็นสถานการณ์สมมุติ เช่นเดียวกัน โดยพฤติการแห่งคดีเป็นการเดินเรื่องตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา เรื่องนี้คงเป็นแนวทางให้ผู้ทำสัญญาค้ำประกันการเช่าซื้อรถกันต่อไปนะครับ คลิปต่อไป นายไอจะมาเล่าซีรีส์สัญญาขายฝากกันบ้างครับ เป็นเรื่องอยากกู้เงินจึงไปขอกู้เงินจากนายทุนเงินกู้แต่นายทุนกลับให้เอาที่ดินมาทำสัญญาขายฝากไว้แทน ผลของเรื่องจะเป็นอย่างไร ติดตามคลิปต่อไปนะครับ หากเพื่อนๆสนใจตัวบทกฎหมาย และคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อ ที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ นายไอได้นำเอาตัวบทกฎหมาย และคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อ มาลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้ว สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ ก่อนจากกัน โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ปิด แฟ้ม